สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำทอดมันปลานะครับ นี่ครับ เราเตรียมปลาขูดไว้นะครับ นี่ครับ เตรียมแล้วก็เรามีน้ำพริก นี่น้ำพริกแกงเผ็ดที่เราทำเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคลุกเข้าไปนะครับ คลุกกับ แล้วก็มีถั่ว มีไข่ไก่ แล้วก็มีใบมะกรูดที่เราหั่นไว้เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็ใส่นี่พอประมาณนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่มากก็จะเผ็ดอีกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาไข่ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ ทอดมันปลาของเรานะครับ จากนั้นเราก็มาคลุกกันเลยนะครับ คลุกพริกกับปลาเข้ากัน แล้วก็มีไข่ไก่ด้วยหนึ่งฟองใส่เข้าไปนะครับ เราใช้ใส่ถุงดีกว่าครับ นี่ขยำง่ายดีกว่า สะดวกกว่านะครับ มันให้ช้อนไม่เข้ากันง่ายนะครับ นี่มันจะได้เหนียวด้วยนะครับ บางคนเขาตำปั่นเลยนะครับ จนเหนียวเลยนะครับ นี่ครับ แต่เราใช้ขยำแค่นี้ก็พอแล้วครับ จากนั้นก็ใส่ถั่วลงไปเลยครับ นี่ครับ ถั่ว ขยำเข้าไปครับ มันต้องมีถั่วด้วยครับ จะทำให้รสชาติของทอดมันปลาอร่อยนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดที่เราหั่นไว้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็คลุกเข้าไปนะครับ
เค็มไหม
ถั่วเราใส่ไปหมดเลยนะครับ ใส่เยอะๆครับ อร่อยครับ ใส่ถั่วเยอะหน่อย ใบมะกรูดเยอะๆ นี่ครับ มันจะได้อร่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลยนะครับ เราก็มาจุดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็หยอดทำแบนๆลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ทำแบบนี้นะครับ แบนๆลงไปครับ นี่ครับ เข้าไปครับ โอ้โห น่ากินจังเลยนะครับเพื่อนๆ ทำง่ายนะครับ ทอดมันเนี่ยครับ ปลาขูดเราก็ซื้อปลาขูดมาจากตลาดนะครับ เราทำมาส่วนผสมของเราเอง ปรุงรสก็ตามใจชอบนะครับ นี่ครับ เป็นยังไงครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ หอมเลยนะครับ กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห พอเหลืองอีกด้านหนึ่งแล้วก็กลับด้านนะครับ เราทอดทีละน้อยนะครับ จะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะครับ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ ถ้าใส่น้ำมันเยอะ โอ้โห ทอดทีละเยอะมันก็เปลืองน้ำมันครับ นี่ครับ พอมันเหลืองแล้วสุกแล้วเราก็ตักเอามาพักไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ น่ากินมากครับ เราจะไม่ทำบางนะครับ เราจะทำหนาๆเลย เพราะเราทำกินเองนะครับ ไม่ใช่ทำขายนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปใหม่ ใส่ได้ทีละสี่ชิ้นนะครับ นี่นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆ นะครับ พอมันเหลืองแล้วก็กลับด้านนะครับ ทำไปจนหมดนี่นะครับ นี่ครับ แล้วกลับด้านแล้วก็ตักมาพักไว้อย่างนี้ครับ สีสันสวยงามนะครับ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ